โอ้ นั่งดูเฟซ เปิดดูฟงดูเฟซ ช่วงเทศกาลตอนนี้ โอ้ รถติดมากเลย ติดทุกที่ เส้นมิตรภาพก็ติด เส้นไหนก็ติด จังที่สุดเลยก็คือเส้น เขาเรียกอะไรนะ เขาช่องตะโกบ่ เออ เขาช่องเสม็ด มันเป็นทางสองเลนอยู่ ทางสวนเลนนะครับ แต่ว่าเปิดเส้นทางเองนะครับ เป็นสี่เลน จากทางสองเลนนะ พอใหญ่ๆ มาปุ๊บ แล้วพอขึ้นเขานะครับ มันวิ่งได้แค่เลนเดียว ไอ้ตอนมานี่มากันสี่เลนอะ สามเลน สี่เลน พากันมา แล้วก็มาออกันติดกันครับ จริงนะครับ อันนี้เรื่องจริง มาออกันติดกัน ติดแบบไม่รู้ว่าต่างคนต่างมา ตอนแรกก็วิ่งเลนเดียวแหละ วิ่งเลนเดียวมา วิ่งเลนเดียวมา เลนเดียวมา พอมาก่อนจะขึ้นเขา มาแบ่งกันแล้วทีนี้ สามเลน สี่เลน เออ แล้วแต่จะทำ แล้วทีนี้ทำไง รถติดครับ อันนี้เรื่องจริง รถติด คุณปกติคุณวิ่งมาน่ะ มันเป็นเลนสวนอยู่แล้ว จากวงเวียน เขาเรียกวงเวียนอะไรนะ วงเวียนโคคาน พอหลุดจากโคคานปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ มันก็จะพ้นโค้งตรงเขาน้อยๆ ตรงนั้นแหละ พ้นมาปุ๊บ มันก็เป็นเลนสวนแล้วทีเนี้ย เออ นั่นแหละคือให้มันย่นให้มันเป็นเลนเดียวแล้ว คุณก็วิ่งตามตูดกันไปดิครับ พอมาเจอขึ้นเขา พากันมาจัดแถวใหม่เลยทีนี้ สี่เลนครับ สามเลน สี่เลน เป็นไง โอ้ ไปไม่ได้ครับ ไอ้นั้นก็แทรก ไอ้นั้นก็จะมุด ไอ้นั้นก็จะไป ไอ้นี่ก็จะไป สรุปแล้วช้าครับ ช้า แต่ถ้ามีสำนึกกันนะ ถ้าวิ่งเลนเดียวตั้งแต่นั่นน่ะ ลงจากโคคานมาไม่แซงกันนะ แค่เราไม่แซงกัน ขับตามตูดกันเฉยๆ เนี่ย เปิดแค่เลนเดียวน่ะ วิ่งเลนเดียว หนึ่งเลนเท่านั้น เราเรียงแถวกันมาเลย จับเรียงแถวตั้งนั่นแหละ ตั้งแต่โคคาน ลงจากโคคานมาจากตรงสี่เลนมานะ ถ้าใครที่กลับบ้านนะ เส้นมิตรภาพ เอ้ย ไม่ใช่เส้นมิตรภาพ พูดผิด เส้นโคคานนี่แหละ เส้นเขาช่องเขาตะโก นั่นแหละ คุณลองจัดแถวมาหนึ่งกระดานเรียงแถวมาครับ ต่อกันแถวเดียวนะ ผมว่าไม่มีติด เชื่อครับ ยังไงก็ไม่มีติด ถ้าคุณค่อยๆ ขึ้นกันทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 เรียงแถวกันเลย สะดวกสบายด้วย อันนี้ความคิดผมนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้ไปหรอก แต่ ดูแอดมินโนนดินแดงลงเนาะ ก็ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้อะไรกันหรอก แต่ผมเห็นแล้วก็เลยอยากออกความคิดเห็นซื่อๆนะ อะไรประมาณนี้นะ นั่งมองฟงมองเฟซ ก็เผื่อมันดีเนาะ ก็ตอนนี้มันก็ยังไม่ขยายถนนเนาะ จะลองพูดเฉยๆนะ แต่ถ้ามันเรียงแถวตั้งกรวยเรียงแถว แถวเดียวเอา ตัดปัญหาเลยตั้งแต่ปั๊มพีทีลงมาจากโคคานน่ะ เรียงแถวเป็นแถวเดียวเลย ถ้าจราจรเขาทำได้นะ โอ้ ผมว่าอย่างนี้เลยครับ สุดยอด จะไม่มีรถติด ทำแบบกรวยแบบตั้งอันเดียวเลย ขึ้นแถวแบบอันเดียวเลยครับ จบ นั่นแหละ ลองดู เผื่อมันจะดีนะครับ พูดถึงช่องเขานะ เราต้องไล่แถวเดียวเลยครับ ตืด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  ไล่แถวเดียวจะเร็วครับ เพราะว่าตรงเขามันสวนกันแซงกันไม่ได้อยู่แล้ว เอ้ย สวนกันได้ แต่แซงกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตามนั้น